เขาบอกว่ากินกาแฟแล้วตาจะแข็งใช่ไหม เออ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตานี่เนาะ เออ วันนี้เนี่ยมจะมาชวนทำขนมของว่างกินกะกาแฟ เขาบอกว่ากาแฟกินแล้วแก้ง่วงใช่ไหม แต่ณเวลาเนี่ยนิ่มกินแล้วนิ่มง่วงนอน ง่วงนอนจริงๆ ไม่ได้เป็นเพราะว่าเราติดนะ แต่เป็นคงเป็นเพราะว่าความเคยชิน ถ้าวันไหนไม่ได้กินเหมือนขาดอะไรไปเนาะ วันนี้นิ่มทอดเฟรนช์ฟรายกล้วยน้ำว้าเนาะ นิ่มเลือกกล้วยน้ำว้าดิบสี่ใบสี่ผลหรือสี่ลูกตามแต่เออเพื่อนๆจะเรียกกันเลยเนาะตามสะดวกกันเลย นิ่มก็ใช้กล้วยน้ำว้าดิบสี่ผลเนาะเอาไปล้างแล้วก็เอามาตัดหัวท้ายแล้วก็มาซอยซอยซอยของนิ่มนะก็ชิ้นเล็กมั่งชิ้นใหญ่มั่งชิ้นบางมั่งหนาบ้างเนาะเพราะเรารีบเอออากาศมันร้อนเออเสร็จแล้วพอซอยเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้าง เออลอกเปลือกก่อนลอกเปลือกก่อนแล้วก็เอาไปล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือ แค่นี้แหละไม่ต้องล้างน้ำปูนใส่แช่น้ำปูนใส่หรอกพอเราทำ แค่สี่ผลทำนิดเดียวทำกินเองไม่ทันไม่ทันได้หมดความกรอบหรอกกล้วยหมดก่อน <laughs> แล้วเราก็เอาไปทอดทอดที่เราตั้งน้ำมันไว้เนาะเออเราไม่ต้องเปิดไฟแรงเนาะเปิดไฟอ่อนไฟกลางอะไรทอดให้มันเหลืองๆมันก็กรอบน่ากินแล้วอะดูดิเออขนาดนี้มันทอดไว้สองสามชั่วโมงแล้วเนี่ยมันยังกรอบน่ากินอยู่ส่วนนี้นะกระทะแรกมันก็จะเกรียมเกรียมระดับสามเออ อันนี้นะเกรียมระดับสอง <laughs> แต่มันก็ยังคงความกรอบเนาะเอออร่อยมันๆเค็มๆเนาะ เออแต่มันไม่ได้เหม็นไหม้นะเออมันเกรียมเฉยๆแต่อันนี้เกรียมระดับหนึ่ง เกือบไหม้อะ <laughs> แต่ก็อร่อยดีลองไปทำดู